สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปัน 5 ท่าบริหารนะคะ ที่จะช่วยสำหรับคนที่มีการเกี่ยวเนื่องกับกล้ามเนื้อบริเวณนี้ค่ะ อุ้งเชิงกรานติดขัด จะนำมาซึ่งอาการอะไรบ้าง ต้นขาตึงค่ะ ต้นขาตึง ขาตึง น่องตึง น่องบวม กดไปเนี่ยเต่งๆเลย แดงเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับการนวดน่องเนาะ ช่วยค่ะ หลายๆคนบอกเลยว่าช่วยให้น่องตรงนี้คลายอาการเท้าเย็นตะคริวอาการที่มันมาตรงเนี้ยดีขึ้นหมดเลย แต่ตรงเนี้ยบางคนยังรู้สึกตึงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวเนื่องถึงกันค่ะ มันเชื่อมโยงถึงกัน เพราะฉะนั้นวันนี้แดงจะมาเอาให้ครบเลย คือได้ตรงบริเวณต้นขาด้วย แล้วก็บริหารบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วย แดงบอกแบบนี้อุ้งเชิงกรานคือบริเวณตรงท้องน้อยเนี่ยค่ะ มันประกอบด้วยกล้ามเนื้อหลายส่วนมากเลยนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกนะ กล้ามเนื้อก้น หลังส่วนล่างนะคะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันอ่อนแรง มันติดขัด เลือดลมเราก็จะไหลเวียนไม่ดีนานวันมันจะฟีบค่ะ แล้วมันส่งผลถึงอวัยวะภายในท้องน้อยตรงนี้ของเราด้วยนะ ทั้งหมดเลยนะ มีอะไรบ้างล่ะ มดลูก รังไข่ ต่อมลูกหมาก ไต กระเพาะปัสสาวะ เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการเกี่ยวเนื่องกับอาการเหล่านี้ค่ะ ฉี่บ่อย กลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ มดลูกตะแคง มดลูกดำ มดลูกเอียง ทำให้มีอาการปวดตึง เพราะอย่างที่แนนเคยบอกไปว่าอวัยวะภายในของคนเราเนี่ย มันก็ถูกยึดโยงด้วยกล้ามเนื้อเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย มดลูกนะคะ มันจะทะแยงอย่างนี้ค่ะ มันจะทะแยงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการมดลูกเอียง ที่อาจจะเกิดจากการนั่งไขว่ห้างหรือนั่งติดที่ต่างๆนานา เอียงมาด้านซ้ายจะมีการปวดบริเวณไหล่ด้านขวา หรือคนที่เอียงไปด้านขวาจะปวดทางด้านซ้าย เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยแหละค่ะมันยึดโยงเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาปรับบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ให้แข็งแรง อาการที่มันเนื่องมาจากกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรง หรือว่าตึงแข็งตึงทำให้เลือดลมไหลผ่านไม่ดีเนี่ย มันก็จะค่อยๆดีขึ้น แดงนำมาฝาก 5 ท่านะคะ เดี๋ยวลองไปเริ่มด้วยกันเลย ท่าแรกค่ะ เขาเรียกว่า wide legged child pose นะคะ ท่าเด็กหมอบอันเนี้ยถือว่าเป็นท่า warm up ก็ได้นะ มันจะได้ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในดีมากๆเลย รวมกระทั่งไปถึงยืดกล้ามเนื้อบริเวณหลังค่ะ หลังล่างจากก้นกบเลยอะ ไล่มาตามกระดูกสันหลังแนวขึ้นมาจนถึงศีรษะเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เราเอานิ้วโป้งนะคะ ติดกันนิ้วโป้งเท้าเนาะ แล้วก็เอาก้นค่ะ ลงไปวางบริเวณส้นเท้านะคะ ให้ติดเลยนะคะ ส่วนเข่าเนี่ยแยกออกจากกันให้กว้างที่สุดนะคะ กว้างเท่าไหนได้เท่านั้นเลยนะคะ ใครที่จะแบบลงมาหน่อยก็ได้ เอาพอตึงกำลังพอดีนะคะ พอเรายืดเหยียดนั่งได้จุดที่พอเหมาะและยืดหลังให้ตรงค่ะ หายใจเข้านะคะ วิธีการคือเราพยายามไม่ยกก้นขึ้นจากส้นเท้านะ แต่เราจะใช้การไต่มือไปแทนค่ะ ไต่มือไปแทน ไต่ไปด้านหน้านะคะ จนกระทั่งอกเราอ่ะเหมือนอยากจะติดพื้นเลย แล้วก็หน้าผากนะคะ วางพื้นนะคะ ตรงเนี้ยเราจะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านในได้ยืดนะคะ กระดูกสันหลังเราเนี่ยจะตรงตั้งแต่ก้นกบขึ้นมาเลย นะคะ ยาวขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ ปรับนิดนึงนะคะ ผ่อนคลายอย่างนี้เนาะ แล้วก็อยู่ในท่านี้สักครู่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือหายใจไปด้วยค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ไปจนถึงท้อง จินตนาการว่าเราอยากจะหายใจไปจนถึงกระดูกก้นกบข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนหายใจออกยาวๆ พอเราอยู่ในท่านี้สัก 5-6 ลมหายใจแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ ไต่มือคืนขึ้นมาพยุงตัวขึ้น สบายไหม เราจะเริ่มรู้สึกเลยว่าตรงนี้มันยืดแล้วนะคะ ท่าที่2กันเลย ท่าที่2นะคะ จะเป็นท่า cat and cow เราจะได้ยืดเหยียดกระดูกสันหลังนะคะ ทุกข้อเลย เดี๋ยวทำแล้วคุณจะรู้เลยว่ากระดูกสันหลังเราลองนึกภาพเนอะ มันเรียงต่อๆกันมาเป็นข้อเลยใช่ไหม ตั้งแต่คอหลังแล้วก็จนมาถึงสะโพกตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะมีหมอนรองกระดูกอยู่ค่ะ คั่นอยู่ การที่เรานั่งหรือยืนนานๆเนี่ย มันเป็นไปได้ว่ามันทำให้มันรั้งอะ แต่พอเราจบวันปุ๊บ เรามายืดเหยียดตรงเนี้ย มันจะเป็นการเหมือนค่อยๆเลาะให้กระดูกสันหลังของเราค่อยๆเรียงตัวจับตัวอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเริ่มกัน วิธีการนะคะ เราเซตท่าก่อนนะคะ เหมือนเราจะคลานนะคะ อย่างนี้ นะ all four เราให้เข่านะคะ อยู่ตรงกับสะโพกนะคะ ข้อมือก็อยู่ตรงกับหัวไหล่นะคะ จริงๆไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะ เอาในจุดที่เราพอดีเราจะยืดไปหน่อยก็ได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้ววิธีการก็คือเวลาเราหายใจเข้านะคะ ให้เราเงยหน้าขึ้น พร้อมกับอยากที่จะเอาสะดือเนี่ยลงไปติดพื้นเลย มันจะแอนตัวขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้คือท่าข่าวท่าวัวนะ เสร็จแล้วตอนหายใจออกค่ะ เราก้มตัวลงเหมือนจะโก่งหลังขึ้นค่ะ แล้วดึงสะดือให้ไป ติดตรงท้องเลยนะคะ โก่งแบบนี้ เราจะรู้สึกเลยค่ะตอนโก่งเนี่ยว่ากระดูกสันหลังของเรามันค่อยๆเลาะออก นะคะ แล้วเราทำสัมพันธ์กับการหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ดึงสะดือ หายใจเข้ายืด หายใจออก นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ 4-5 ลมหายใจ จบ อันนี้คือ cat and cow นะคะ มาต่อท่าที่3เลย ท่าที่3นะคะ เราจะเริ่มแล้ว เราจะเริ่มยืดเหยียดกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้แหละนะคะ อันเนี้ยจะได้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะ เราตั้งแบบนี้ก่อนนะคะ เราเอาเท้าค่ะ ขึ้นมาด้านหน้า นะ แยกให้กว้างที่สุดนะคะ เขาเรียกว่าท่า low lunge นะคะ ถ้าในภาษาโยคะเนาะ เราให้ข้อเท้าค่ะ ตรงกับเข่านะคะ ส่วนด้านหลังเราก็วางลงไป ยืดได้เท่าที่เรายืดนะคะ ถ้าตึงไปก็หดกลับมาได้นะ แล้วเราจะใช้แรงโน้มถ่วงให้เป็นประโยชน์ค่ะ เราเอามือนะคะ วางที่พื้นนะ แล้วเราก็ทิ้งตัวเลยค่ะ ทิ้งตัวในท่านี้ นะคะ เราจะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้ของเรา เต็มๆเลย ข้อพับอะค่ะ ได้ยืด วันวันหนึ่งเรานั่งเนาะ มันหดอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือเรากำลังจะพยายามคลายออกนะคะ แล้วเราใช้แรงโน้มถ่วงช่วยค่ะ เนี่ยอยู่ในท่านี้สักครู่เลยนะคะ อาจจะสัก 5-6 ลมหายใจ จากนั้นค่ะ เรามายืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังกันต่อนะ เขาเรียก half split นะคะ เราพยายามยืดเอาส้นเท้าให้อยู่ตรงพื้นเนาะ แล้วเราก็ ชี้ปลายเท้าขึ้นนะคะ เราเอียงตัวลงมา เป็นจุดสำคัญสำหรับท่านี้ก็คือการที่เราอยากก้มหลังอย่างนี้นะคะ เราพยายามยืดค่ะ ยืดหลังให้ตรง เหมือนอยากจะเอาอกลงมาเจอเข่าเลยอะ แต่ถ้าเราตึงอย่างแดงเนี่ย แดงก็ตึงแดงก็อยู่ได้แค่นี้นะคะ คือเราจะไม่พยายามอย่างนี้นะ เพราะว่าเราต้องการยืดตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลงได้เท่าไหนเท่านั้นเนี่ย เราจะรู้เลยค่ะว่า โอ้โห เส้นตรงใต้เท้าและใต้ขาเราเนี่ยตึงมากๆ แต่มันจะดีค่ะ ค่อยๆยืดไป อย่างเงี้ยค่ะ ยืดหยุ่นหน่อยก็ได้นะคะ สำคัญอีกอย่างก็คือสะโพกอย่าเบี้ยวนะคะ สะโพกเนี่ยเราต้องตั้งให้มันตรงเข้าไว้อย่างนี้นะคะ สะโพกต้องตรงกัน บางคนจะแบบเบี้ยวอย่างเงี้ย ไม่เอานะ ต้องตรงอย่างนี้เนาะ นะคะ อ่ะ แล้วเราลองสลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ เมื่อกี้ด้านนี้ไปแล้วเนาะ อีกฝั่งหนึ่งบ้าง อ่ะ นี่ก็เหมือนกัน นะคะ ส้นเท้าให้ตรงกับเข่านะคะ แล้วเราก็ทิ้งตัวเลยค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ถ้าพวกนี้พยายามทำให้สัมพันธ์กับลมหายใจจะได้ประโยชน์มากๆเลย เวลาเราหายใจเข้าเรายืดตัวนะคะ แล้วเวลาเราหายใจออกเราทิ้งค่ะ ทิ้งตัวลงไป ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ สองข้างในการยืดเหยียดทั้งสองข้างไม่เท่ากันหรอก มันจะมีข้างหนึ่งตึงกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำให้เราได้สังเกตตัวเองได้ดีขึ้นด้วย เสร็จแล้วเราก็มายืดเส้นใต้ขากันต่อ half split ข้างนี้ อันนี้ท่าที่3นะ คราวนี้มาท่าที่4ค่ะ มันจะเป็น variation of camel pose นะคะ จะเป็นท่าที่ช่วยเปิดตั้งแต่หน้าอกเลย ไปจนถึงกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแดงมีออปชันให้เนาะ คนที่ขาด้านหน้าตึงมากๆเนี่ย เราเอาแค่นี้พอนะคะ เรานั่งคุกเข่าโดยที่ให้ปลายเท้าเนี่ยชี้ไปด้านหลังไม่แบะออกแบบนี้นะ ให้ปลายเท้าไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปในหนึ่ง แล้วก็แค่เลื่อนมือมาข้างหลังค่ะ จะวางไปกับพื้นอย่างนี้เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดได้นะ หรือถ้าไม่ได้เราก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงก็ได้ นะคะ แล้วเรายกสะโพกขึ้นค่ะ อย่างนี้ นะคะ มันจะเป็นการยืด กล้ามเนื้อ ตรงนี้สะโพกต้นขาด้านหน้า แล้วก็ยืดหน้าอกไปด้วย คือได้ทั้งแผงเลยนะคะ นี่เนาะ นะคะ ทำค้างเท่าที่เราไหวนะคะ คนที่ยืดหยุ่นเพียงพอไปต่อนะคะ คือเอามือนี้ก่อนก็ได้มือซ้ายกันด้านซ้ายก่อนก็ได้นะคะเอาไปวางด้านหลังเนาะแล้ว วาดค่ะวาดมือขวาขึ้นมายกขึ้น นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็วาดลงนะคะ อ้อมไปด้านหลังอ่ะเรายก นะคะทำแบบนี้ค่ะ ประมาณสัก 4-5 รอบแล้วแต่เราเลย ก็จะเป็นการได้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยค่ะ เนี่ยมันจะยืดทั้งแกนเราเลยอะนะคะด้านหน้าเราได้การหายใจด้วยแดงชอบทำมากเลย แต่ใครที่มีปัญหา คอหรือว่าวิงเวียนศีรษะอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องทำนะคะ อันนี้เป็น variation of camel pose นะเป็นไงบ้าง เริ่มยืดเหยียดแล้วเนาะค่ะตรงนี้เริ่มนิ่มแล้วเนาะอ่ะอันนี้ท่าที่4นะคะต่อไปท่าที่5ท่าสุดท้ายเราจะค่อยๆคูลดาวน์แล้วนะคะเรานอนลงเลยค่ะ เมื่อกี้เรายืดเหยียดด้านหน้าไปแล้วเนาะอันเนี้ยเราต้องมาคืนกันไป มาก้มคืนกันแล้วกอดเท้าเข้ามาก่อนนะคะแล้วไปจบที่ Happy Baby ค่ะ เราจะยืดบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ วิธีการก็คือเราใช้มือจับที่บริเวณฝ่าเท้าด้านนอกเนาะแล้วเราเอาข้อศอกอยู่ข้างในเข่านะคะ แยกขาออกมากว้างๆนะคะโดยที่อยากจะดึงเหมือนอยากจะเอาเข่าลงมาให้ติดพื้นเลยอะค่ะแบบนี้นะคะ ค่อยๆใช้มือดึงเข่าลงมาให้ติดพื้น เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะได้ยืดเนาะแทนที่เรานวดน่องอย่างเดียวใช่ป่ะที่ผ่านมาเรามายืดตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้กล้ามเนื้อตรงบริเวณด้านข้างด้วยนะคะ ตอนแดงทำท่านี้แดงจะกลิ้งหลังไปด้วยนะคะเราเป็นท่าที่แดงชอบมากเพราะว่า ลมอ่ะมันจะออกจากเส้นตรงหลังอ่ะ ดีมากเลยจากหลังที่เคยแข็งๆนะคะพอทำท่านี้เสร็จคือแบบโอ้โหฟินดีงามนะคะ เดี๋ยวเราก็อยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่ง จบแล้ว5ท่าแต่ว่าก่อนที่แดงจะจบทุกครั้งอ่ะแดงก็จะยืดคืนนะ แดงจะยืดด้วยท่านี้คืนทุกครั้งเลยเป็นการปรับให้กระดูกสันหลังของเรา กลับมาอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะอยู่นะคะปรับสมดุลแล้วก็ได้ยืดกล้ามเนื้อก้นตรงนี้ด้วยนะเนี่ยอยู่ในท่านี้เท่าที่เราพอใจเลยนะคะนานเท่าที่เราพอใจ เนี่ยทำสองข้าง ให้เท่าๆกัน จบแล้วค่ะ 5 ท่านะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำทุกท่าก็ได้ ลองเลือกดูท่าที่เหมาะกับตัวเราเองนะคะ จะบอกว่ากล้ามเนื้อในร่างกายคนเรามันยึดโยงเชื่อมกันหมดเลยค่ะ บางทีเราไปโฟกัสเฉพาะจุดแต่ยังไม่ดีขึ้น เราลองมายืดเหยียดให้ครบดู กล้ามเนื้อด้านหน้าเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามันเปิดโดนเปิดหมดเนี่ย เลาะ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 ออกหมดเนี่ย มันจะค่อยๆทำให้เส้นทางการไหลเวียนของเลือดลมของเราเนี่ยมันโฟลว์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วอาการปลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน่องตึงขาตึงฉี่บ่อยนะคะ ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณส่วนนี้ไม่ได้สะโพกลีบนะคะ พวกเนี้ยที่มันเกี่ยวเนื่องกับกล้ามเนื้อไม่แข็งแรง อุ้งเชิงกรานมีลมติดขัดต่างๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นเอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ วันนี้หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ